อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้ที่แม่แอมตัดออกมาแล้ว1ชิ้นนะคะ โดยไม้1ชิ้นเนี่ย อันนี้คือชิ้นเดียวกันนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณ112เซนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ วันนี้นะคะเห็น กองไม้ที่แม่แอมกองไว้ตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่แอมนะคะจะมาทำโต๊ะนะคะ พอดีว่าที่บ้านนะคะก็จะมีหน้าบานไม้แบบนี้นะคะ พอดีว่ามันหลุดออกมาจาก ตู้ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วทีนี้พอหลุดออกมาแล้วเราก็ใส่กลับไปไม่ได้แล้วนะคะ แฟนก็พยายามลองใส่มาหลายครั้งแล้วทีนี้ตัวนี้ก็เลยหน้าบานตัวนี้ก็เลยยังว่างอยู่นะคะ แล้วพื้นที่หน้าบ้านของแม่แอมตรงนี้นะคะ ก็ยังว่างอยู่นะคะ แม่แอมก็เลยตั้งใจว่าจะทำโต๊ะนะคะ เอาไว้สำหรับนั่งกินกาแฟนะคะ แล้วก็นั่งชมบรรยากาศดูต้นไม้รอบบ้านของเราแบบนี้ไปด้วยนะคะ แม่แอมก็เลยได้ไอเดียว่าจะทำในส่วนของตัวขาโต๊ะนะคะ เองนะคะ ซึ่งทำจากไม้แผ่นพาเลททั้งหมดเลยนะคะ ไม้พาเลทที่แม่แอมจะใช้นะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่มันเป็น ตัวขานะคะ อันนี้จะเป็นขนาด4คูณ4เซนนะคะ แม่แอมก็ใช้ประมาณทั้งหมด 5 อัน โดยที่เราจะทำเป็นในส่วนของตัวขาเนี่ยทั้งหมด 4 แล้วส่วนอีกอันนึงเนี่ยเราก็จะทำเป็นในส่วนของตัวคานอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นแผ่นเรียบแบนแบบนี้อีกนะคะ อีก 4 อัน ซึ่งตัวแต่ละแผ่นเนี่ยมันยาวทั้งหมดประมาณ112 เซนนะคะ ความกว้างที่แม่แอมจะตัดใช้ทำเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณ 50 แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของความยาวนะคะ ที่ประมาณ 60 เซนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาจากร้านขายพาเลทนะคะ อย่างอันนี้เขาก็ขายให้แม่แอมอันละ10 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็ แผ่นละ 20 บาทนะคะ ทั้งหมดใช้ 4 แผ่น โดยค่าไม้พาเลทเนี่ยแม่แอมก็จ่ายไปทั้งหมดประมาณ80 บวก 40 นะคะ ก็ประมาณ 120 บาทนะคะ โดยแม่แอมนะคะก็ไม่ใช่ช่างที่จะทำโต๊ะไม้แบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะลองศึกษาแล้วก็ทำดูเองสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการทำโต๊ะของแม่แอมเนี่ยก็ใช้แบบง่ายๆ แม่แอมก็เข้าไปดูแบบในเว็บไซต์นะคะ Pinterest มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับในส่วนของโครงไม้ที่แม่แอมจะทำเป็นโต๊ะนะคะ ก็ไม่ยากเนาะ อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ มาดูซิว่าหลังจากที่แม่แอมทำเสร็จแล้วเนี่ย โต๊ะของแม่แอมเนี่ยจะออกมาแข็งแรงและใช้งานได้หรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้ที่แม่แอมตัดออกมาแล้ว1ชิ้นนะคะ โดยไม้1ชิ้นเนี่ย อันนี้คือชิ้นเดียวกันนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณ 112 เซนนะคะ อันนี้แม่แอมก็จะตัดออกมาโดยที่ความกว้างเนี่ยแม่แอมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 50 เซน ในส่วนของตัวความยาวเนี่ยของโต๊ะเนี่ยแม่แอมก็จะใช้อยู่ที่เหลือประมาณ 62 เซนนะคะ อันนี้แม่แอมก็ใช้เลื่อยธรรมดานะคะ แบบนี้เลยตัดเองเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวไม้ที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะมีแค่ 4 แผ่น ไม่ได้ตัดเยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวขาไม้นะคะ อย่างที่แม่แอมบอกนะ อันนี้แม่แอมก็จะใช้เป็นตัวขาตัวนี้ ซึ่งความยาวที่ซื้อมาจากร้านขายพาเลทเนี่ย มันจะอยู่ที่60 เซนอยู่แล้ว อันนี้ก็จะใช้เป็นความสูงในส่วนของตัวโต๊ะนะคะ ในส่วนของตัวความสูงนะคะ แม่แอมก็ไม่ได้ทำสูงมาก อย่างตัวขาโต๊ะอันนี้แม่แอมก็ทำอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง 60 นะคะ ประมาณ 58 เซนเนาะ ประมาณนี้ เราไม่ได้ต้องการโต๊ะสูงมาก เพราะว่าใช้สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่างอันนี้นะคะ แม่แอมก็ นำในส่วนของตัวกาวนะคะ มาติดนะคะ แล้วก็ลองประกอบโครงนะคะ อันนี้แม่แอมยังไม่ได้ ยิง สกรูนะคะ นี่นะคะ แค่เอากาวนะคะ มาทาแล้วก็ประกอบให้ลองตั้งวางเป็นโครงแบบนี้ดูนะคะ ก็จะทำงานแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็จะ ประกบแล้วก็ยิงเข้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านล่างก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัว ที่จะเจาะไม้นะคะ แม่แอมก็จะใช้ในส่วนของตัวสว่านนะคะ เจาะรูไปก่อนเนาะ แล้วก็จะนำในส่วนของตัวเนี่ยค่ะ สกรูนะคะ มายิงเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่แอมก็ทำในส่วนของ โครงโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือแค่ใช้ในส่วนของตัวสว่านนะคะ เจาะรูเข้าไปก่อน แล้วก็ ใส่ในส่วนของตัวสกรูลงไปตามทีหลังนะคะ แม่แอมก็ไม่ได้ทำงานแบบว่าละเอียดเนียบมากนะคะ แต่ว่า ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะคะ น่าจะใช้งานได้เนาะ ในส่วนของตัวโต๊ะเนี่ยก็ นี่เขย่านะคะ ก็ขาเท่ากันทุกข้างเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวแม่แอมจะลองนำในส่วนของตัวท็อปไม้นะคะ มาวางด้านบนดูนะคะ นี่ เราก็นำในส่วนของตัวท็อปไม้ ด้านบนนะคะ มาวางลงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวที่เหลือแม่แอมก็จะเจาะสกรูข้างบน เพื่อยึดให้มีความแน่นลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะได้งานมาประมาณนี้เลยนะคะ นี่ สำหรับงาน DIY ของแม่แอมอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ ที่ทำโต๊ะไม้ ไว้ใช้นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวแม่แอมจะ ยกไปวางไว้ตรงที่ต้องการก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ โต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านของแม่แอมนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่อันนี้คือฝีมือแม่แอมทำเองทั้งหมดเลยนะคะ เป็นงานทำโต๊ะ ไม้เองครั้งแรกเลยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะคะทำเองใช้เองง่ายๆนะคะ แล้วก็น้ำหนักในส่วนของตัวท็อปที่เป็นไม้ด้านบนเนี่ยก็ไม่ได้หนักมาก เราใช้ไม้แล้วก็ใช้ความสูงแค่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ ก็แค่มีเลื่อยในส่วนของแล้วก็ตัวสว่านนะคะ แล้วก็สกรูแค่นั้นเองเนาะ นี่เห็นไหมคะ ในส่วนของตัวท็อปไม้ด้านบนเนี่ยก็ ยังดีอยู่เลยนะคะ เราสามารถนำของที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ มาทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ นี่เราก็จะได้โต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ เอาไว้นั่งทำงานก็ได้นะคะ หรือว่านั่งกินกาแฟตอนเช้านะคะ แล้วก็ดูต้นไม้ของเรา ที่หน้าบ้านแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ